เรื่องราวของสองนักเรียนเทคนิคกำลังขี่รถกลับบ้านแต่สุดท้ายกลับไม่ถึงบ้านครับเพราะว่าไปพุ่งชนรถหรูกลางทางแบบนี้ นี่ครับพาไปดูภาพกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับตำรวจสภ.นาจอมเทียนเข้าไปตรวจสอบ พบนะครับรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถเก๋งบนทางหลวงชนบทมุ่งหน้าพระพุทธรูปเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นี่คือสภาพรถมอเตอร์ไซค์ครับโอ้โหพังยับเลยทีเดียวนะครับแล้วที่เอาผ้าขาวปิดอยู่ก็คือ ศพของน้องภูริพัฒน์อายุสิบเจ็ดปีเป็นคนขี่นะครับตายคาที่ เพื่อนที่ซ้อนมาก็คือเกียรติเดชาอายุสิบเจ็ดเท่ากัน อันนี้รอดนะครับแต่ก็เจ็บสาหัสมีแผลถลอกตามตัวที่ขอบตาและก็ขาซ้ายหัก คาดว่าสมองอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักครับ เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนะครับ กู้ภัยก็เลยต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลกันไป ขณะเดียวกันครับใกล้ๆตรงนั้นไปพบรถหรูนะครับยี่ห้อมาเซราติ มีชาวรัสเซียนะครับ เป็นคนขับให้การบอกว่าก็ขับรถมาตามทางปกติจู่ๆมอเตอร์ไซค์ของน้องทั้งสองคนเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาชนทางฝั่งซ้ายอย่างจังครับเนี่ยฮะโอ้โหหน้ารถพังยับนี่ ล้อแม็กด้านซ้ายมือนี่หลุดออกมาเลยนะครับ เบื้องต้นจากการสอบถามญาติของผู้ตายทราบว่าน้องทั้งสองคนเป็นนักเรียนเทคนิคสถาบันแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี หลังเลิกเรียนกำลังจะขี่รถกลับบ้านที่จังหวัดระยองครับแต่ไม่ถึงบ้านนะตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับนี่ญาติพอมาที่จุดเกิดเหตุร้องไห้โฮเลยทีเดียวนะครับ